เสียงอาจจะดังไปสักนิดนึงครับวันนี้แต่ว่าแน่นอนครับวันนี้มีรายละเอียดของรถ Toyota FORTUNER คันนี้มาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันเลยว่ารถคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับฝากไว้ด้วยนะครับรถ Toyota FORTUNER ปี 18 สีบรอนซ์เงินคันนี้ครับหากสนใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปและคอนเทนต์ใหม่จากช่องพัดเพชรยนต์รถมือสองครับ ครับพบกับพัดเพชรยนต์อย่างเช่นเคยนะครับวันนี้พามาดูกันที่ร้านเพชรยนต์สาขา 2 บ้างนะครับมาดูสาขา 2 ครับวันนี้มี Toyota FORTUNER 2.4 นะครับปี 18 สีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับพามาชมกันนะครับคันนี้ราคานะครับลดลงมานะครับจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ 959,000 บาทนะครับคันนี้ราคารถนะครับอยู่ที่ 899,000 นะครับผ่อนหลักหมื่นนะครับคันนี้เลขไมล์ประมาณ 150,000นะครับขับได้อีกยาวๆนะครับคันนี้ สภาพเดิมๆสวยงามแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพามาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับด้านหน้ากระจังหน้าครับ โครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับสีเงาวับนะครับเห็นภาพสะท้อนตัวเองเลยนะครับใน กระจังหน้ารถนะครับโลโก้โตโยต้านะครับอยู่ครบนะครับตรงนี้ไม่มีแตกนะครับไม่มีชำรุดนะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับหลอดกลมตรงนี้เลยนะครับ สภาพดีนะครับไม่มีแตกแน่นอนนะครับไม่มีร้าวนะครับ ไฟ daytime มีมาให้นะครับ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะครับมีกรอบโครเมียมตรงนี้ด้วยนะครับสวยงามนะครับ นี่สภาพดีนะครับ ให้ดูด้านล่างนะครับของช่วงหน้ารถยนต์นะครับให้ดูด้านล่างกัน นี่นะครับให้ดูด้านล่างนะครับล้อนะครับยางอันเนี้ยเก่าแล้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับก่อนนะครับส่งมอบรถนะครับมีการเปลี่ยนให้แน่นอนนะครับหายห่วงนะครับอันนี้ล้ออัลลอยนะครับสี two-tone ด้วยปีขอไปครับล้ออัลลอย18 นิ้วนะครับสี two-tone นะครับ ด้านในนะครับซุ้มล้อนะครับเดี๋ยวมีการทำความสะอาดให้แน่นอนนะครับตรงนี้หายไม่ต้องห่วงนะครับ กระจกมองข้างนะครับอันนี้ กระจกมองข้างสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีการถอดประกอบแน่นอนนะครับสภาพยังดีนะครับตรงนี้มีไฟเลี้ยวนะครับติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ประตูนะครับ สำหรับ Smart Entry นะครับตรงนี้สามารถกดปุ่มนะครับปลดล็อกได้เลยนะครับหากกุญแจเราอยู่ในกระเป๋านะครับหยิบยากนะครับเปิดตรงนี้ได้เหมือนกันครับอันนี้เปิดไว้แล้วนะครับไม่เป็นไร <laughs> นะครับ ด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับกดปุ่มนะครับเปิดขึ้นมานะครับ cool box ตรงนี้นะครับเก็บของได้เยอะนะครับด้านล่างนะครับกดปุ่มเช่นเดียวกันนะครับเปิดออกมาคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับมีให้นะครับตรงนี้เลยนะครับ ด้านหน้านะครับตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ USB นะครับมีให้ตรงนี้นะครับมีสัญลักษณ์อยู่นะครับตรงนี้ลูกกลมนะครับก็มีเช่นเดียวกัน นะครับตรงนี้เปิดขึ้นมานะครับเป็น ที่วางแก้วนะครับ จะซ่อนอยู่ในนี้นะครับปิดเอาไว้นะครับ ดูสวยงามนะครับตกแต่งภายในนะครับเบาะเป็นสีน้ำตาลนะครับออกน้ำตาลแดงนะครับตรงนี้ สวยงามมากเบาะหนังนะครับนุ่มสบายนะครับนั่งสบายแน่นอนนะครับพื้นที่เยอะนะครับด้วยความที่เป็นรถ Fortuner นะครับแน่นอนนะครับพื้นที่นั่งสบายแน่ๆนะครับผ้ายางมีให้นะครับเรียบร้อย ด้านล่างนะครับโตโยต้านะครับ เขียนไว้เลยตรงนี้นะครับน็อตต่างๆนะครับ สภาพดีนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ น็อตไม่มีการถอดนะครับใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับรถเกรด A ที่เพชรยนต์คัดมาให้แล้วนะครับ ประตูนะครับที่ประตูตรงนี้ก็จะมีกระจกนะครับ ตรงนี้เป็นเปิดแบบไฟฟ้านะครับออโต้ด้วยนะครับหุ้มด้วยหนังนะครับ ตรงนี้ หุ้มด้วยหนังเลยนะครับ ด้านล่างมีช่องวางแก้วอีกนะครับ ช่องวางแก้วลำโพงนะครับ2จุดนะครับที่ประตูนะครับ นี่ครับให้ดูตรงประตูนะครับ นี่น็อตต่างๆ อยู่ครบนะครับ ไม่มีการขันไม่มีร่องรอยนะครับ สภาพดีนะครับรถที่เพชรยนต์นะครับ คัดคุณภาพเกรด A มาให้คุณลูกค้าแน่นอนนะครับ เบาะนะครับ ปรับได้นะครับ เดินหน้าถอยหลังแบบไฟฟ้านะครับ ปรับเอนนะครับ แบบไฟฟ้าเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยงามมากสภาพดีนะครับ ด้านในตรงนี้นะครับ แอร์นะครับ ตรงนี้ปรับได้ตรงนี้เลยนะครับ นาฬิกาต่างๆนะครับ จอเป็นจอทัชสกรีนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันก่อนครับลืมให้ดูนะครับ ตรงนี้ด้านบนนะครับ เปิดออกมานะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ไฟติดเลยนะครับ อัตโนมัตินะครับ ปิดแล้วก็ไฟดับนะครับ ตรงนี้ถือว่าสวยงามนะครับ ไฟระบบไฟยังดีอยู่นะครับ ระบบไฟยังดี ด้านหลังนะครับ เปิดออกมานะครับ ด้านหลังพื้นที่กว้างนะครับ และนี่ครับ ตรงนี้มีช่องวางของนะครับ ตรงนี้จะมีรูกลมอีกอันนึงนะครับ เอาไว้ด้านหลังเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมี ปลั๊กด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับมีปลั๊กให้นะครับสำหรับ คนที่ต้องทำงานนะครับ นั่งหลังรถทำงานไปนะครับ เสียบชาร์จด้านหลังได้เลยนะครับสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับแต่เป็น2รูนะครับ2รู ด้านหลังตรงนี้มีช่องเก็บเอกสารนะครับ ตรงนี้ก็สามารถ พับเก็บได้นะครับ ตรงนี้ก็หรือว่าจะมีอะไรมีแก้วนะครับ มีอะไรสามารถห้อยได้นะครับถุงอะไรอย่างนี้นะฮะห้อยได้เลยนะครับ ที่ประตูนะครับ อย่าง ที่เราบอกไปนะครับ น็อตเดิมๆนะครับ อยู่ครบนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนหนักแน่นอนนะครับ หากคุณลูกค้าซื้อไปนะครับ พบเจอว่ารถผ่านการชนหนัก ผ่านการจมน้ำมานะครับ ผ่านการ ถอดประกอบนะครับ ตัดต่อมานะครับ สามารถนำมาคืนที่เพชรยนต์นะครับ ยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะครับรับประกันคุณภาพเกรด A แน่นอนนะครับ กระจกนะครับเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ตรงนี้หุ้มด้วยหนังเช่นเดิมนะครับ เบาะนะครับ พับเก็บได้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ พับเก็บได้นะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ มีที่วางแก้วนะครับ เปิดออกมาได้นะครับ ตรงนี้ ครับกดมานี่วางแก้วได้เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ พับเก็บแสนง่ายนะครับ ดึงดันเข้าไปนะครับ แล้วก็พับขึ้นไปนะครับ สภาพดีนะครับ สายเข็มขัดนิรภัยนะครับ มีให้ครบเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ รถยังสภาพดีอยู่นะครับนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หายากนะครับรถสภาพดีแบบนี้นะครับไมล์ประมาณ 150,000 เท่านั้นนะครับกระจกจากโตโยต้านะครับนี่โตโยต้าทั้งคันนะครับไม่มีเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้ถังน้ำมันนะครับ พามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับนี่โลโก้ Fortuner นะครับ Toyota Fortuner อยู่ครบนะครับด้านล่างนะครับมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้นะครับเรียบร้อยนะครับกล้องถอยมีให้นะครับตรงนี้ ที่ปัดน้ำฝนนะครับมีให้เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดนะครับวิธีเปิดนะครับง่ายมากนะครับกดตรงนี้นะครับ ทีเดียวนะครับจะมีเสียงขึ้นมาแล้วจะเปิดเองอัตโนมัตินะครับไม่ต้องห่วง ไม่ต้องดันเปิดนะครับให้ยุ่งยากนะครับ ตรงนี้ที่เก็บของนะครับอาจจะคิดว่าอาจจะเล็กไปหรือเปล่านะครับแต่จริงๆนะครับเบาะนี่สามารถพับได้นะครับเบาะสามารถพับได้ เบาะนะครับนั่งพับได้เลยนะครับ ตรงนี้ แต่อันนี้เปิดเอาไว้นะครับก็ตรงนี้ก็จะมีที่วางนะครับ แผ่นวางของนะครับของ Fortuner เลยนะครับ ไม่ได้ซื้อของมือสองของอะไรมาเปลี่ยนนะครับนี่ use for Fortuner เลยนะครับอันนี้ ด้านในสภาพดีนะครับน็อตต่างๆนะครับให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ เหมือนเดิมสภาพเดิมๆนะครับอย่างที่บอกรถสภาพเดิมๆเลยนะครับซื้อไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับ รถไม่มีการถอดประกอบใดทั้งสิ้นนะครับไม่ผ่านการชนหนักไม่ผ่านการจมน้ำนะครับ โช้คต่างๆนะครับยังดีอยู่นะครับ วิธีปิดนะครับก็ นี่นะครับกดปุ่มนี้นะครับ ปิดได้เลยนะครับแล้ว ด้านหลังก็จะปิดเองแบบนี้เลยนะครับเราไปดูกันต่อนะครับรอเขาปิดไปนะครับ ด้านในนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเช่นเดียวกันกับฝั่งนู้นนะครับตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บเอกสารนะครับช่องวางแก้วนะครับ ตรงนี้ลำโพงนะครับลำโพงด้านหลังเนี่ยมี2จุดนะครับก็คือ ฝั่งประตูนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงนี้ไฟนะครับ เปิดได้นะครับ ตรงนี้ไฟเปิดได้เลยนะครับนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับ แอร์มีรูให้ด้านบนนะครับหายห่วงนะครับรับประกันนะครับมีแอร์มาถึงด้านหลังแน่นอนนะครับเพราะมีด้านบนอยู่ด้วยนะครับสำหรับช่องแอร์นะครับ ด้านหน้านะครับ รถคันนี้เนี่ยลืมบอกไปเลยนะครับรถคันนี้มีเทคโนโลยีนะครับ Toyota Auto Alarm นะครับหรือว่าสัญญาณการขโมยนะครับขออภัยสำหรับเสียงรถยนต์ที่ขับไปมานะครับ ตรงนี้นะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับแบบเอาออโต้ทั้ง4บานนะครับ แล้วก็ตรงนี้ กระจกมองข้างนะครับสามารถปรับได้เลยนะครับเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ ด้านหน้านะครับ คันนี้นะครับปุ่ม สตาร์ทนะครับเป็นปุ่มนะครับ กดปุ่มเอานะครับ หน้าจอมาตรวัดนะครับตรงนี้ มีไฟโชว์ด้วยนะครับ ว่ารถเปิดประตูอยู่นะครับนี้ถือว่าสภาพดีนะครับ ระบบไฟต่างๆนะครับ ยังดีอยู่นะครับ เบรกมือนะครับ ตรงนี้เบรกมือ ด้านในนะครับ เก็บของได้อีกนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ ปุ่มต่างๆนะครับ Eco Mode Power Mode นะครับ เกียร์นะครับ นี่สวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับ วิทยุนะครับ มีวิทยุให้นะครับมีแอร์ขออภัยครับเป็นขออภัยไม่ใช่วิทยุเป็นแอร์นะครับ เป็นแอร์วิทยุด้านบนนะครับ ไม่ใช่เป็นจอ touch screen นะครับ ขออภัยวิทยุเฉยเลยนะครับ <laughs> โอเค เป็นแอร์นะครับ ตรงนี้พวงมาลัยนะครับหุ้มด้วยหนังนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ตรงนี้โลโก้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปุ่มนะครับควบคุมระบบเสียงต่างๆนะครับ มีให้เรียบร้อยนะครับ หน้าจอนะครับ สวยงามนะครับ สามารถ ใช้คำว่าสามารถจะ เชื่อม บลูทูธได้นะครับ เชื่อม Apple CarPlay ได้นะครับ ตรงนี้ สวยงามมากๆนะครับเบาะนะครับ ปรับไฟฟ้าปรับเอนนะครับ ปรับเดินหน้าถอยหลังนะครับ ปรับไฟฟ้าเลยนะครับ ตรงนี้สภาพดีนะครับน็อตต่างๆอยู่ครบนะครับ น็อตต่างๆอยู่ครบเลย สวยงามนะครับ ตรงนี้โลโก้ ตัวอักษรนะครับโตโยต้านะครับผ้ายางมีให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ นี่มีให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ขาดนะครับ สภาพยังดีนะครับ วันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ รถคันนี้นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับ อยากได้รถ Fortuner นะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ประมาณ 900,000 นะครับ ปี 18 นะครับ คันนี้หายห่วงแน่นอนครับ รถมือเดียวนะครับ รถมือเดียวเท่านั้นนะครับไม่ประมาณ150,000นะครับ รถสภาพดีแบบนี้ที่เพชรยนต์มีให้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ รถ Toyota FORTUNER 2.4 ปี 18 สีบรอนซ์เงินคันนี้ครับ